คนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามี connection ขยันอย่างเดียวคนไม่รู้จักเรา เราจะทำยังไงให้คนรู้จักแล้วเขาอยากจะใช้บริการของเรา เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เริ่มต้นในการทำธุรกิจของตัวเองนะครับ แล้วตอนที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันลำบากมากเลย การที่เราออกมาแล้ว หนึ่ง จะต้องหาลูกค้า สอง จะต้องให้บริการเขา แล้วก็ทำกระบวนการหลายอย่าง มันเป็นสิ่งที่ยุ่งยากมาก เลยตัดสินใจว่าต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วล่ะ เพราะที่ต่างประเทศเนี่ยมี connection ดีๆ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไปรู้จัก บี เอ็น ไอ บี เอ็น ไอ คือกลุ่มเครือข่ายผู้ประกอบการ SME นะครับ ที่มารวมตัวกัน แล้วมีหลักปรัชญาขององค์กรก็คือในเรื่องของ Givers Gain ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับนะครับ โดยที่เรามีความตั้งใจในองค์กรของ บี เอ็น ไอ เนี่ยเพื่อช่วยเหลือ SME ในการขยายฐานลูกค้าใหม่ๆ ช่วงเวลาที่ผมยังเป็นเด็กนักเรียนต้องบอกว่าความขยันคือเส้นทางของความสำเร็จ แต่พอช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความขยันอย่างเดียวไม่ได้ละ ตลาดมีการเปลี่ยนแปลงทำให้ธุรกิจที่คุณพ่อทำไม่สามารถที่จะไปต่อได้ต้องปิดกิจการลง แล้วในช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ตั้งใจ แต่ทำไมล่ะ ถึงทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือจุด pain point มาบวกกับตอนที่ผมมาเริ่มต้นสตาร์ทอัพทำธุรกิจของตัวเองที่เป็นที่ปรึกษา เราก็เจออุปสรรคเดียวกันว่าขยันอย่างเดียวคนไม่รู้จักเรา เราจะทำยังไงให้คนรู้จักแล้วเขาอยากจะใช้บริการของเรา มันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าแสดงว่ายังมีผู้ประกอบการหรือสตาร์ทอัพอีกหลายคนที่เจออุปสรรคแบบนี้ แล้วเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ เขามีสิ่งที่อยากจะทำแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำสิ่งที่เขาชอบเนี่ยให้เกิดเป็นรายได้เพื่อดูแลครอบครัว นี่คือแรงบันดาลใจที่อยากจะมอบของขวัญดีๆ โอกาส หรือความหวังที่จะทำให้ SME เนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ และมีความเท่าเทียมกันกับในระดับของบริษัทใหญ่ๆ เป้าหมายที่เราต้องการทำให้เกิดขึ้นก็คือ เป็นชุมชนของผู้ประกอบการที่ช่วยเหลือกันอย่างจริงจัง แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าเขาจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เขาสามารถใช้แพลตฟอร์ม บี เอ็น ไอ แล้วเติบโตไปได้ทั่วโลก แล้วสามารถสร้างมูลค่าธุรกิจเพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างน้อยเป็นแสนล้านบาทต่อปี อยากจะบอกว่าวันนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลง แล้วโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงแบบที่เร็วขึ้นไปเรื่อยๆ เราจำเป็นจะต้องเริ่มต้นในการเรียนรู้ การที่เราจะไปอยู่ในโลกใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่เราต้องเปิดตัวเองกว้างขึ้นสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เอาตัวเราเองไปอยู่กับคนที่ทำธุรกิจที่แตกต่างจากอุตสาหกรรมที่เราอยู่ เพื่อเขาจะได้ให้มุมมองใหม่ๆ และมีกัลยาณมิตรที่คอย support เราต้องมีความชัดเจนในการที่เราจะ ให้คุณค่าหลักๆที่สำคัญให้กับลูกค้าลงลึกกับสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วทำให้มันมีความแตกต่างด้วยการใส่ใจลงไป วันนี้หัวใจสำคัญคือไม่ใช่ลูกค้าที่เยอะที่สุด แต่เราสามารถเอาตัวเราเองไปอยู่ในดวงใจลูกค้าที่เรามีอยู่อาจจะเป็นร้อยราย พันราย แต่เป็นลูกค้าพันรายที่เป็นลูกค้าที่ติด และเราให้คุณค่ากับเขาได้อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยดำเนินธุรกิจและเติบโตต่อจากนี้ไปได้ครับ